ดีต้องมาก่อนค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำสูตรน้ำขิง ช่วยสลายลิ่มเลือด
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะ
อืม
อ่าไม่ให้เลือดตกตะกอนในหัวใจ
ค่ะ
อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของ อ่าลดน้ำตาลในเลือดเบาหวาน คอเลสเตอรอลสูง นะช่วยทำให้ฟื้นฟูในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพที่ทำให้เรา ไม่ไม่ป้องกันในอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยนะฮะมี
อ่าค่ะ
ทำอย่างไรบ้าง
อ่า นะคะ เราก็มีโซดานะคะ
มีสูตรอย่างไรอืม
มีโซดา แล้วก็มะนาวใช้สองลูกนะคะ
มะนาวสองลูกโซดา
อ่า แล้วก็ขิงขูดนะคะ สองช้อนชา
ประมาณสองช้อนชาสองช้อนชากว่าๆ
ค่ะ อ่าแล้วเราก็มีน้ำผึ้ง แต่ถ้าใครชอบหวานก็จะเป็นน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่า เราก็ใส่ไปเลยนะคะ อ่า ขิง เสร็จแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อ่า โซดา
โซดา โซดานี่มันจะช่วยดึงให้ตัวยาของขิงออกมาได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเติมน้ำน้ำผึ้งนิดนึงถ้าไม่มีก็น้ำเชื่อมก็ได้ใช่ไหม
อ่า อ่าน้ำผึ้งนิดนิดนึง น้ำเชื่อมน้ำตาลก็ได้ค่ะ ให้เพื่อให้สดชื่นนะคะ
อ่า
เพราะว่า เอ่อ ขิงเขาก็จะมีรสเผ็ด มะนาวก็จะเปรี้ยวนะคะ
ก็ให้ความอบอุ่นด้วย
ค่ะ
นะฮะกินติดต่อกันสักสองสองอาทิตย์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสูตรอื่นบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอด้วยนะ
อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราก็นำมากรองนะคะ
อ่า ปัญหาตอนนี้คนเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันเยอะมากอัมพฤกษ์อัมพาตนะ อ่ามันช่วยทำให้เลือดไม่ตกตะกอนในในหลอดเลือด
อ่า ลองดื่มดูนะคะ
โอเคลองดูนะ อ่าดื่มกันเลย
โอ้ย อร่อย
อืมอร่อยนะ
สดชื่นค่ะ
ร้อนบุบวับเลยนะอืม
<laughs>
ให้พลังงาน
ลองทำกันดูนะคะ